ส่งงาน ดีแม็ก นะครับแก้ไขระบบแอร์ให้ลูกค้านะครับลูกค้าแจ้งว่า ขับไปแล้วมีอาการเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับแอร์ตัดหายไปเป็นบางครั้งนะครับ ก็เราตรวจสอบแล้วนะครับเจอปัญหา คอยล์แม่เหล็กนะครับที่คอมแอร์ไหม้นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ยครับคืออาการไหม้ของมันนะครับ อาการนี้ก็ก็จะเป็นอาการ เครื่องเย็นนะครับ รถแอร์เย็นปกตินะครับพอขับไปแล้วเครื่องเริ่มร้อนคอยล์แม่เหล็กเริ่มร้อนแอร์ก็จะตัดหายไปนะครับแล้วก็ ปิดแอร์ไปสักพักนะครับเปิดใหม่แอร์ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับชุดคอยล์แม่เหล็กนะครับนี่นะครับ หน้าคลัตช์มูเล่มันสึกหรอเยอะแล้วนะครับแล้วก็ชุดหน้าคลัตช์มันเริ่มมีอาการร้าวเริ่มหลวมแล้วนะครับก็เราทำการเปลี่ยน ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับผมพร้อมกับเติมน้ำยาแอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับเช็คระบบแอร์ให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับ ก็จบๆนะครับผมอาการนี้หายแน่นอนครับผมแอร์เย็นปกติบนรถใหม่ป้ายแดงนะครับผม อ่าโอเคแอร์เย็นนะครับเย็นเฉียบครับผมเช็คระบบให้ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ระบบแอร์เรารับจบทุกเคสนะครับผมเรารับประกันให้นะครับ เปลี่ยนอะไหล่จากทางร้านมาแล้วมีปัญหานะครับ ใช้ไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรนะครับเข้ามาเคลมฟรีนะครับเราไม่คิดตังค์นะครับผมโอเคครับ